สวัสดีจ้า มื้อนี้ย่ายูรได้ ได้แหนงหน่อไม้มาพี่น้อง โอ้หน่อไม้ลก สอดออกอยู่หกหก แนมเห็น อืมกำลังแนมเห็นมื้อนี้ล่ะหน่อนี่ โง่ลงงงอยู่พี่น้องเอ้ย อืมสิได้ต้มแหนงหน่อไม้ไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วเด้พี่น้องมื้อนี้ กินโอวัลตินก่อนแก้เมื่อยก่อนพี่น้อง กินไปดอก อืม พออุ่นๆ อืม อืม ไฟลุกแล้วพี่น้อง เอา หม้อไปข้างก่อน ไปต้มแหนงหน่อไม้ เดี๋ยวเลยหม้อ เอาอัน ข้างหม้อต้มแหนงหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เด็ดเต้าอันนี้โอ้ยเนาะเว้าอัน เออเออ ข้าง น้ำไว้แล้วแหนงหน่อไม้ต้ม ต้มไว้แต่กินกับป่นกับแจ่วแหล้วพี่น้อง เสียดายเนาะแหนงหน่อไม้พี่ แต่ว่าหน่อนี่มันโง่หลงงมันใหญ่กว่าหมู่อยู่ ต้มแหนงมันได้คือสิต้มใส่กันผ่าต้มใส่กันก็บ่รู้พี่น้อง ต้มไว้ถ้าปอกกินกับแจ่วกับป่นก็แซ่บ ก็แซ่บดีคือเก่าล่ะพี่น้อง แนวกินบ้านบ้านเราเนาะ หน้านี้มีหน่อไม้กินก็กินหน่อไม้ล่ะเนาะพี่น้อง ข้างหม้อไว้แล้ว อืมสิได้เอาลงเอาหน่อใหญ่ๆลงก่อนเนาะพี่น้อง หน่อหนึ่งมาข้างไว้ มีทุกหม้องเลยหน่อไม้ก็ได้ <laughs> ข้างไว้ทั่วทีปทั่วแดน มันสิเผาเอาบ่สองหน่อนี่ เผาไว้เคี่ยนไว้ถ้าสุก นี่ สองอันนี่สิเผาเอาบ่พี่น้องนี่ เผาไว้ถ้าสุกตะเคียนสุก โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อก็เฮ็ดไปตามประสาย่ายูรคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละ มือเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ด วางโทรศัพท์ก็บ่เป็น ต้องซื้อเฮ็ดเอา ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เอาหน่อไม้เอาแหนงหน่อไม้ใส่หม้อก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ